สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเราช่องพลายทองเพชรนะคะ วันนี้มาดูค่ะ การแสดงนะคะ น้องช้างค่ะ แม่ทับทิมแล้วก็น้องทองเพชรนะคะ เดินมาแล้วค่ะ เดินมาแล้ว เดินนำทีมแม่ทับทิมนะคะ แล้วก็น้องทองเพชรค่ะ เดินตามหลังค่ะ นี่ค่ะ
เอา เจ้าอะไรมาอีกอะ
มาแล้วค่ะ มาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่าเรื่องแถวบัตรนี้ผมผมกันเดี๋ยวนะ
เอานี่ เอา
นี่ค่ะ
เดี๋ยวไป
พร้อมกันแล้วค่ะ ตอนนี้ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเลยเอานี่เอา
เอาสวัสดีหน่อย
เอาสวัสดีครับก่อน
เอาสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เสียง เสียงก่อน
นี่ค่ะ
เออสวัสดีคร
น้องทองเพชรเสียงดังั
เสียง
บ
กว่าเพื่อนเลยค่ะดังกว่าแม่ทับทิมเลยค่ะ
เสียงดังเสียงดัง
วันนี้ค่ะ
อ้าว
เสียงดังเสียง
อ้าว
เสียงก่อนเร็วเสียงก่อน
อ่าจับปากกันแล้ว จับปากกันแล้ว
เสียง
โอ้
เสียง
เอออ่ามาที่นี่
เสียงทองเพชรได้เสียงดังกว่าแม่เลยค่ะ
เสียง
วันนี้ค่ะ
เสียง เออโอเค
มาครับมาของเป็นชูนะครับวันนี้
อ้าว วันนี้ทองเพชรจะโชว์นะคะ
นี่โชว์อะไรครับอันแรก
วันนี้ค่ะทองเพชรจะโชว์แล้วค่ะ
อันแรกเต้นเลยครับไหม เอา
เอาเต้นก่อนค่ะ
เต้นก่อน
วันนี้ค่ะ
เต้นครับเอาเอาเต้นโยกนะเฮ้ยเฮ้ย
เต้นแล้วค่ะ
เต้นสวย
นี่ค่ะ
เต้นเนี่ยเต้น
เต้นโยก
เต้นไม่ดีเต้น
เฮ้ย เต้นโยกเฮ้ย
โยกไงโยกโยกไงโยก
เอา
เฮ้ย
โยกไงโยกเต้นไหน
เฮ้ยเต้นโยก
ทองเพชรทำอะไรคะทองเพชร
เอาเอาเอาบอกเต้นเอาเอาเอา
เอา เดี๋ยว ทองเพชรจะแสดงให้ดูก่อนค่ะก่อน
เต้นอ่ะทีมเต้น
อ้าวทองเพชรจะแสดงอะไรบ้างวันนี้ทองเพชร
โอ้นั่งนั่งโชว์ก่อนครับ
อ๋อนั่งโชว์ก่อนค่ะ
ไม่อยากเต้นนะครับ
หนูเล่นก่อนครับหนูเล่นก่อน
โอ้เอามานี่มานี่มาเต้นก่อนเต้นก่อนเต้นก่อนเดี๋ยวมีรางวัลให้เต้นให้ไม่ไม่
เดี๋ยวจะมีกล้วยให้กินเร็วๆคนไหนเต้นสวยจะให้กินกล้วยเร็วๆอ่าเต้นสวยมากเลยค่ะ
เอฟ ซีดูเอาเต้นโยกพุ่ง เอาเต้นโยกเต้นสวยโยกฮะเอ๊ะเอ๊ะฮะ โยก ขาไป
น้องทองเพชรค่ะ
โยก โยกฮะโอ้โหโชว์อีกครับเต้นโยกฮะ
โอ้ยก ยกล้อด้วยค่ะน้องทองเพชรค่ะโอ้
โอ้โห ขาโยกโอ้โหโยกเต้นโยกเต้นก่อนเต้นโยกหัว
เต้นสวยมากเลยค่ะ
เอ๊ะ
วันนี้ค่ะ
เต้นโยกขา ขา
ดูค่ะแม่ทับทิม
เต้นโยกเออเต้นเต้นโยกเออเต้นโยกขาเต้นโยกขาเออเต้นโยกโอ้โหเต้นโยกครับผม้
โยกอย่างเดียวเลยค่ะ โอ
โชว์โชว์ครับเต้นขา
เต้นยก ยกขา
ขาเออขา
ได้ค่ะน้องทองเพชรค่ะ
เต้นโยกเอาเต้นโยกเออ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 ขาเร็วโยก โยก โยกขาเออเต้นโอ้โห ครับเอาตอนนี้แหละครับเอาวันนี้วันนี้ขอบคุณค่ะ
อ่า
เอา
ค่ะ
ขอบคุณค
ทำเสียง
เอ่อมามาเออวันนี้ขาด้วยเต้นโยก
ะ เดี๋ยวจะให้กินกล้วยนะ
เสียง
สวัสดีครับก่อน
เออ
เสียงก่อนครับ
เสียงเสียงขาด้วยขาเสียง เสียง
ดูค่ะน้องทองเพชรขอกินแล้วค่ะ
มานี่มา
โอ้ยขอกินแล้วให้ผมกินกล้วยหน่อยครับ
มานี่
ผมอยากกินกล้วยแล้วครับ
อ่าขอกล้วยหน่อยครับผม
อ่ารางวัลนะครับรางวัลนะคร
รางัวัลนะคะ
บ
รางวัลให้น้องทองเพชรนะคะ
เรายังไม่ได้เปิดแสดงโชว์นี่คือซ้อมก่อนนะครับ
เอาค่ะ เอา
เอา
นี่ครับรางวัลแฮะ
ให้น้อง แม่ทับทิมกินเลยค่ะ
เอา
สงสัยแม่ทับทิมอยากกินแล้วค่ะ
เอานี่
ต่อไปจะเป็น
เตะฟุตบอล
เตะฟุตบอลนะคะ
เอาใครจะเป็นใครจะเป็นไง
ครับเดี๋ยวแม่ที่จะเป็นประตูให้เนี่ย
อ่าเป็นประตูบอลโอเคครับ
เดี๋ยวแม่ทับทิมจะเป็น
เอาผู้อันนี้
ผู้รักษาประตูนะคะแล้วก็น้องทองเพชรจะเป็นเตะฟุตบอลนะคะ
ผู้รักษาประตู ไปเตะก่อนนะครับ
หมุนนะหมุน
เตะกันสามลูกนะครับเอาทำไมเต็มขนาดนี้
โอ้ย
เอานี่ก่อนเดี๋ยวอย่าเพิ่งเตะโอ้
พนักงานจะกำลังจะเตะเอาทองเพชรอยากเตะฟุตบอลมากเลยค่ะทองเพชรค่ะดูคุณแม่ค่ะพนักงานจับโกนนะคะคุณแม่
โอ้พ่อตังค์
เดี๋ยวจะให้น้องทองเพชรเตะเข้าโกเลยค่ะ เตะฟุตบอลเข้าโกเลย
เอา
เออเอา อ่าดูจะเตะฟุตบอลเลยแล้ว
เอา
เอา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 
จะเตะฟุตบอลหรือจะเตะแบบไหนเนาะน้องทองเพชร
เอาเลย
ทีมเฮาดูไว้เดี๋ยว
อ้าวดูดูนะคะดูนะคะ
เอาครับดูไว้ก่อนเอาถอยถอยก่อน ตั้งตั้งก่อนครับเอาตั้งกิโลหนึ่งครับ
อ้าวตั้งกิโลหนึ่งก่อนค่ะน้องทองเพชรบอกว่าตั้งกิโลหนึ่งก่อนค่ะ
ผมว่า บอลแตกแน่ๆครับ
เอา
บอลแตกแน่ๆ
เพราะว่า
หันมาทีมครับทีม
เอาเอาวิ่งเฮ้ย
อ้าวมาแล้วค่ะเดินมาแล้วค่ะ
วิ่งวิ่งทับไปเร็วเฮ้ย โอ้โห
โอ
ทีมเก็บมาเก็บมาเก็บมา
้ ไม่เข้าโกเลย
ไม่เข้าครับโอ้เอา เอาต่อไปทองเพชรเป็นอัน
เก็บมา
กินอย่างเดียวเลยค่ะกินอย่างเดียวเลยค่ะแม่
นี้นะครับ
เดี๋ยวครับให้สามลูกก่อนครับ
ทับทิมค่ะ ไม่สนใจเลยค่ะลูกบอลมาตรงไหนหนู
สามลูกก่อนใช่ไหม มามาเอา
คุณแม่ไม่สนใจเลยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเตะเตะ
เอานี่
ครับเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมามานี่ก่อนมามามา มา โอ้ บังประตูหายนะครับประตูเล็กเกินไปนะครับ
ประตูเล็กเกินไปค่ะน้องทองเพชรบอกว่าประตูเล็กเกินไปคุณแม่ทับทิมต้องประตูใหญ่
เอ๊ะทำไม หมุน หมุนเอาพร้อมยังเอาขอเสียงหน่อยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ๆอ่า ทองเพชรอยากเตะฟุตบอลแล้วค่ะทองเพชรอยากเตะแล้ว
เอาสวัสดีก่อนสวัสดีครับก่อนครับก่อนครับก่อนสวัสดีสวยครับ
ครับก่อนทองเพชร
อ่าทองเพชรรายงานตัวค่รับพร้อมยังพร้อมสวัสดีครับก่อนครับอ่า
อา
เราจะพร้อมแล้วไปด้วยไปเฮ้ย เฮ้ย โอ้โหสับ้ขาครับสับขา
โอ เตะขาหลังด้วยค่ะ
โอ้โหไม่ครับมีการสับขาโอ้โหสับขาโลนะครับ
โอ้อยู่ที่ขาแม่ค่ะ สับขาเตะฟุตบอลให้น้องทองเพชรค่ะ
เก็บแต่ ไป
อ้าวมาแล้วฟุตบอลมาแล้ว
เอาตั้งตั้งให้โลตั้งก่อนนะครับคุณแม่ตั้งเลย ไปตั้งให้หน่อย โอ้ลูกสองนะครับ
ได้เลยค่ะได้เลยค่ะ
มาครับ มา
อ้าว
เอา
เอาลงเดี๋ยวลงดิ
แม่ทับทิมก็กราบแล้วค่ะกราบแล้วค่ะ
เอาลงดิ
อย่าให้ลูกบอลเข้านะน้องทองเพชร อ้าวลูกที่สามนะคะลูกที่สามแล้วนะค
พร้อมยังครับ
เดี๋ยวครับหาที่กินอยู่ครับ
ะ
เห็นไหมครับไป
น้องทองเพชรขอแล้วค่ะขอกล้วยแล้วค่ะน้องทองเพชรค่ะ
ได้
ให้ผมกินกล้วยก่อนเดี๋ยวผมเตะเข้าโก
มาเลยครับมาเลย
เอาพร้อมครับ
เลย
เอาหนึ่งสองสาม
เอามาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ
เฮ้ย เอ้า โอ้
โอ้ถึงมือแม่ทับทิมพอดีเลยค่ะ
ครับสามลูกครับผม
อ่าสลับสลับสลับ
เอา
สามลูกแล้วค่ะสามลูกแล้วค่ะ
สลับกันนะครับผม
ปาทีม
จะเป็นน้องทองเพชร จับโกนะคะเป็นคิวแม่ทับทิมเตะฟุตบอลนะคะ
เอาตัวก่อน เดี๋ยวก่อนสำรวจ
อ๋อนี่มา
แม่ทับทิมจะเตะฟุตบอลได้ไหมนี่แม่ทับทิมโอ้
ก่อนป้า ป้า
เดี๋ยวคุณแม่จับเดี๋ยวคุณแม่จับเตะเลยนะแม่ จับเตะฟุตบอลเลยนะ อ้าวคุณแม่จับเตะแล้วค่ะคุณแม่
ครับผมเอาเลยครับมาเลย
เก็บมาเก็บเก็บ เก็บมา เก็บมา
อ้าวเตะได้ไหม
เตะเก็บดีๆเก็บมา
โอ
เดี๋ยว้แป๊บหนึ่งครับบอลไม่อยู่นิ่งครับบอลไม่อยู่นิ่ง
ย บอลไม่อยู่เลยค่ะแม่ทับทิมบอกว่าเอาแล้วเตะไปไหนนั่นน้อง
เก็บมาเก็บแน่
แม่ทับทิม เตะไปไหนนั่นลูกฟุตบอลอยู่ตรงนี้เตะมาหาน้องทองเพชรนี่ แล้วเตะไปไหนคุณจะเตะไปไหนคะ
ไอ้เคี้ยวบอก
เก็บ
นี่เตะมาหาคุณลูกนี่แม่
เอาครับผม
เก็บ
เตะมาหาน้องทองเพชรนี่แม่
มาเลยครับมาเลย พร้อมแล้ว
โอ้
โอ้โห
ตึ้ง
โอ้ถูกขาน้องทองเพชรค่ะ
กระจอกครับกระจอก จอกมากเลยครับ
น้องทองเพชรเขาบอกว่า
โอ้เตะไม่สมกับแรงเลยครับ
ไม่เข้าแล้วไม่เข้าแล้วเตะไม่ถูกแล้วแม่ทับทิม
มาเลยครับมาเลย
เตะหาผมไม่ได้เลย
โอ้
โอ้ย แม่ทับทิมทำไมเตะแบบนั้น
โอ้สบายเลยครับผมนอนลงดีกว่าครับ
แม่ทับทิมทำไมเตะแบบนั้นลูก
เตะมาเตะเตะมาเตะ
เอาลง
อ้าวเป็นคิวที่สองนะคะเตะฟุตบอลโอ้ย
นอนลงเลยครับ
ก็เตะไปแบบนั้น
ถอยมานอนเฝ้าประตูครับ ครับหมูหมูครับ หมูหมูครับผมขอนอนเฝ้าประตูได้ไหม
น้องทองเพชรบอกว่าหมูหมูนะครับผมนอนทับประตูเลยครับ
โอ้ไม่ผ่านครับโอ้โห
ไม่ผ่านแล้วค่ะไม่ผ่าน
ไม่ผ่านนะครับ
ซ้อมมาใหม่นะครับ
แล้วแม่ทับทิมไม่ผ่านแล้ว
ไปเตะ
บอกมาเลยมามามาเอ๊ะ
ค่ะ
เตะ
อุ้ยไปแล้วลูกบอลไปแล้วไปแล้ว
เตะไปเตะ
เบิ่งน้องทองเพชรอุ้ย
มาเลยครับมา
ผู้รักษาประตูแม่โอ้ยถอนหญ้ากินแล้วโอ้
โอ้เป็นอันว่านะครับไม่เข้าครับ
เสมอ
ไม่เข้า
เสมอ
กัน
นะครับไม่เข้านะครับ
เสมอกันนะครับ เสมอกันนะครับ
มาขอเสียงหน่อยเร็วเสียงก่อนเสียง
เอาเสียงหน่อยค่ะเสียงหน่อยค่
อ้าว ครับก่อน
เสียง
ะ
เสียง โอเค
โอ้
เอาสวัสดีสวัสดี
เอาน้องทองเพชรขอเสียงหน่อย
เสียงหน่อยทองเพชรครับก่อน
เสียงก่อนเสียง
สวัสดีครับก่อนลูกครับ
เสียงก่อนครับน้องทองเพชร
ครับลูกครับเออ
โอ้
ครับต่อไปจะเป็นการอะไรครับ
เสียงเพราะจังเลยค่ะ
ต่อการจะเป็นการนวดร่างกายครับ
เดี๋ยวเราจะให้ทองเพชรได้
ต่อไปก็จะ
เดี๋ยวค่ะต่อไปจะเป็นการนวดร่างกายให้พ่อหวยนะคะ
ครับครับผม
แม่ทับทิมจะเป็นการนวดนะคะ
เอาครับผม เอาเอายังไงนวด
เอาหันหลังก่อนครับ
เอาเอาครับ
อันนี้ค่ะ
เอาไปเขา
แม่ทับทิมจะนวดแล้วค่ะ
ทีมเขา เขานวดนวด
ตอนนี้ก็หากล้วยก่อนค่ะแม่ทับทิมบอกว่าหากล้วยก่อนค่ะ
นวด นวดไปนวด
เคาะลง
เอานวดแล้วค่ะนวดให้พ่อวอยแล้วค่ะ
นวด นวด
เคาะเคาะเออ
นวดเคาะไปเคาะเคาะเคาะไปเคาะเออเคาะเคาะ
แง่บอกแง่
เคาะไปเคาะ เคาะเออเคาะ
อ้าวนวดแล้วค่ะพ่อวอยปวดเอวมากเลยค่ะ
เคาะ เคาะ ไปดูกล้องไปดูมุมไกลๆหน่อยครับนู่น
ให้แม่ทับทิมเป็นคนนวดให้นะคะ
เคาะ เคาะก่อนเคาะเคาะทิมเคาะ
เดี๋ยววันหลังจะให้น้องทองเพชรนะคะนวดให้ค่ะ
เคาะไปเคาะ เออเคาะไปเออนี่
อ้าวเคาะแล้วค่ะเคาะแล
เคาะมา
้ว
เคาะถอยมา เคาะถอยเคาะโอ้ยหากล้วยหลายเคาะ เคาะบนสูงเคาะ
เอาเคาะก่อนเคาะก่อน
เออเคาะเคาะเออเคาะ เคาะไป
โอ้เออ
เคาะไปเคาะดีเคาะดีเคาะแรง
พ่อบอกว่าเคาะแรงๆเคาะแรงๆเลย
เคาะแรง เคาะ
นวดแบบนี้ไม่ชอบเลยต้องเคาะแรงๆ
เคาะแรง เออเคาะไอ้เคาะแรง เคาะไปเคาะลงเลย
อ้าว
ตาผมก็ว่านวดข้างหลังเสร็จแล้วก็นวดอย่างนี้
นวดข้างหลังเสร็จแล้วก็จะนวดข้างหน้าต่อนะครับ
นวดข้างหลังเสร็จก็จะนวดข้างหน้าต่อนะคะ
โอ้ยมีแรงมากแล้วครับโอ้โอ้หายปวดเอวแล้วครับไอ้ โอ้ เอานวดยังไง
ยืนตรงๆครับแขนตรงๆครับนวดครับโอ้ยอย่านวดเอานั่นกันเลยครับ ไปเคาะทีมเคาะเคาะไปบนสูงเคาะเคาะไปเคาะอีกเคาะ
อ้าว ต่อไปจะเป็นข้างหน้านะคะ
ตึบเคาะตึบอุ้ย
พ่อบอยปวดท้องมากเลยค่ะเป็นโรคกระเพาะค่ะ
เคาะ
ต้องให้
เคาะอะไรเนี่ยเคาะไปเคาะ เคาะ
ระวังจุกนะพ่อบอย
โอ้ไปบนสูงเคาะเคาะไปเร็วเคาะไปก่อนทีมเคาะ
โอ้หอมแก้มแล้วค่ะจะหอมแก้มพ่อบอยแล้วค่ะ
เออ เออ เอ้ย เอ้ย
เออ
เอ้ยโอ้ทำไมรู้สึกว่าลงมาข้างล่างต่อครับเคาะไปเคาะ เคาะดีๆเคาะอุ้ยเอ้ย
อ้าว พ่อบอยปวดแล้ว
เอ้ย โอ้โหไม่ใช่ว่ายิ่งจะจุกไปหน้าใช่ไหมครับเนี่ย
ไม่ใช่ยิ่งจะจุก
เคาะ
โอ้ โอ้โอ้ ขออะไรอย่างเงี้ยโอ้
เคาะ
โอ้
เออ
โอ้
เอ้ย
โอ้
โอ้
อ่าพอแล้วค่ะพอเลยค่ะไปจะเป็นการนั่งงวงนะค
ครับ
นั่งงวงนะครับนั่ง
ะ
อ้าว
งวง
ให้พ่อบอยนั่งงวงแม่ทับทิมนะคะแม่ทับทิม
บนสูงบนบนสูงบนสูง
จะไปส่งจะไปส่งอยู่พ่อบอยนะคะ
บนสูง
อ่า
จะพาพ่อบอยไปเที่ยวแล้วค่ะนั่งซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์แล้วค่ะ
บนสูงไว้บน ไปบนสูง
ซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ไปแล้ว
เอาเอา เอาโบกมือไปหน่อย
เดินไปแล้วค่ะเดินไปแล
บ๊ายบาย้ครับบ๊ายบายนะครับ
ว ไปแล้วค่ะ
บ๊ายบายนะคร
มามา
ซ่อนมอเตอร์ไซค์นะคะ
ับ
จะไปเที่ยวแล้วค่ะ
ถอยป้า
ถอยถอยถอย
ดูตรงนี้ก็ได้ครับโอ้โห
โอ
ห้มุนหมุนหมุน
ครับผม
หน้าหมุน เดี๋ยวเราตั้งลำมาทางนู้นดีกว่า
นี่ค่ะน้องของเพชร
ถอย ถอย
กินอย่างเดียวเลยค่ะ
อ่ะตามบนสูงบน
ต่อไปจะเป็น
บนสูง
ซ่อ
บนถอยมา
เอา
เดี๋ยวก่อนนะครับ
พ่อหวยมา
นั่งอย่างนี้เลยครับ
มาอยู่ตรงนี้ค่ะ
ไหนครับโชว์กล้องครับ
ซ่อนมาต่อแล้วค่ะ
มานี่มามาที่มา
มาแล้วค่ะซ่อนมอเตอร์ไซค์มาแล้วค่ะ มาแล้วมาแล้ว
เออ
บนสูงไหมบนสูงไหม
เอามาแล้วค่ะมาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ
โอ้โหอ้าวสวัสดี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 ครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีก่อนเสียงก่อนเสียง
เสียง
สวัสดีค่ะ
เสียง
ก่อนสวัสดีค่ะ
เออ
เดี๋ยวคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ
ครับผม
ครับผม
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจช่องพลายทองเพชรด้วยนะคะ ลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีค่
ผม
ครับ
ะ